ลอตเตอรี่ชุดนี้ไป
ครับ
จะเข้า account เขาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ staff staff เฉลยเลยไหมครับ ผมไปเลยนะ
ครับ
อ่ะผู้โชคดีท่านนั้นที่ได้รับลอตเตอรี่จากลอตเตอรี่พลัสชุดยี่
ก็อยากให้ได้บรรยากาศสนุกอะครับ วิ่งลุ้นรวย คือ อยากให้มาร่วมกันเยอะๆ แล้วก็อยากให้วิ่งกันด้วยรอยยิ้มครับ ก็สิ่งที่เราจะให้ลุ้นก็คือลุ้นรางวัลที่หนึ่งนี่แหละฮะ วิ่งลุ้นหกล้านครับ ก็อยากเห็นนักวิ่งเยอะๆ แล้วก็มาร่วมงานกับเรา แล้วก็เราอยากลอตเตอรี่พลัสนะฮะอยาก connect กับนักวิ่ง อยากเป็นส่วนหนึ่งของ community นี้ครับ อยากให้ทุกท่านมาร่วมงานวิ่ง Lucky Run กันเยอะๆนะครับ เพราะว่างานนี้ตั้งใจจัดจริงๆ แล้วก็เตรียมของรางวัลไว้ทุกท่านเยอะจริงๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ